ของเราท่านรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและพระสงฆ์ทุกรูปนั้นได้ทรงทราบ ขอบคุณท่านป้อมใหญ่ ขอบคุณท่านนายอำเภอตำบลท่านชัยยงจันเพ็งนะครับเป็นงานพระคุณครูที่ เราพาพี่น้องนะครับขอบคุณ
กรรมการ หาเก็บคู่ยกที่บอลแต่ละสิเจ้า ใครมีหาให้เด้อ
ผู้สูงอายุนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับได้รำต้อนรับร่วมกับ ลูกๆจากโรงเรียนชุมชนยอดแกงสงเคราะห์นะครับด้วยความสวยสดงดงามด้วยความสง่างามนะครับ
เป็นประเพณีทอดเทียนโฮมที่ครึกครื้นนะคะสนุกสนานนะคะเพราะเราได้กลองยาวนะคะมาร่วมต้อนรับลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรองนายกองค์การ
ค่ะในลำดับ
เทศบาลตำบลยอดแกง องค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกง ขออนุญาตครับ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ท่านคณะกรรมการ ประกวดสารพันยะ ตลอดทั้งพี่น้องประชาชน ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอ ชื่นชม กับพี่น้องชาวตำบลยอดแกง ระดับ 9 ท่านประยงจันเต็งเพิ่งประกาศเมื่อคืนนี้ เป็นผู้บริหารระดับสูง ก็ต้องขอให้พี่น้องชาว อำเภอนามนตบมือให้เกียรติท่านนะครับ วันนี้ท่านนายกยงยุทธหล่อตระกูลท่านได้ติดภารกิจจึงมอบให้กับผมนายจงพลรัตน์ดอนอุรานรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้มาเป็นประธานในพิธี กับผม รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานทอดเทียนโฮม อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2557
มามอบให้การจัดงานวันนี้เป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะฝึกสอนโดยครูสุชาดาเฉิดผาดนะคะ ก็นำในการนำของท่านผู้อำนวยการอนันต์รุ่งเรืองนะคะ ชุดการแสดงชุดนี้คือฟ้อนเอิ้นขวัญนะคะ ซึ่งมีรายนามนะคะผู้แสดงเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะจากโรงเรียนชุมชนยอดแก่งสงเคราะห์ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ นางสาวปริตาชแลมชาติ นางสาวสุกัญญาจำเริญสัตย์ นางสาวออนจิราภูมิเขียน นางสาวมัทนาวงศ์ภักดี นางสาวจิราพรจุรัม นางสาวอมรรัตน์เฉิดสุวรรณ นางสาวสุภาพรเฉิดผาด นางสาวอัมพาพรยายอง นางสาวนิลวรรณพันธ์ศรีแก้ว นางสาวอภิญญาเฉิดสุวรรณ นางสาวศรีวิมลกมลเรือง นางสาวมนทิราเฉิดดิโลก นางสาวมนทิตารัตน์วิชัย นางสาวอินทุออนดอนประทุม นางสาวแก้วตาศรีตระการ นางสาวสุนิสากัวศรี นางสาวกมลรัตน์จินดามาศนางสาวธันวรัตน์ผาอินดี ค่ะนี่ก็เป็นรายนามนะคะสำหรับนักแสดงในวันนี้นะคะซึ่งในวันที่ 6 นะคะเราจะมีกีฬานะคะเขตพื้นที่การศึกษานะคะซึ่งปีนี้อำเภอนามนของเราได้เป็นเจ้าภาพนะคะนักแสดงชุดนี้ก็จะไปร่วมในพิธีเปิดสนามนะคะในการแข่งขันกีฬาเขตนะคะพื้นที่การศึกษาเขต 3 ของเรานะคะ ขออนุญาตนะคะชมรมผู้สูงอายุนะคะ
ผ่าไฟแดง พี่เจอพี่ก็ยังงวยงง แล้วบอกตรงๆแล้วว่าพี่อยากขอร้อง ก็คงทำดี ทำหน้าที่ไม่น่าทำเกินขี่มอเตอร์ไซค์ดูวิไลเหลือเกิน